สวัสดีค่ะ มาเจอกันในคลิปนี้นะคะ ก็คลิปที่แล้วนะคะ เป็นเรื่องการแบ่งโครงสร้างโลกนะ ตามองค์ประกอบทางกายภาพและทางเคมีใช่ไหม ส่วนคลิปนี้นะคะ จะเป็นการแบ่งโครงสร้างภายในโลกนะ ตาม ลักษณะความเร็วของคลื่นไหวสะเทือนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันต่างกันยังไงบ้างนะ ทีนี้รูปนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ขอ ลำดับก่อนละกันนะว่า มันมีชั้นไหนอะไรยังไงบ้าง เพราะว่า มันค่อนข้างจะ กลัวเราจะงงนิดนึงนะ เดี๋ยวพี่เขียนเลขลำดับให้ละกัน การใช้เกณฑ์แบบนี้นะคะ จะแบ่งโครงสร้างโลกได้เป็น 5 ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกบนสุดเลยก็คือ ชั้นของธรณีภาคนะคะ ลิโทสเฟียร์ แล้วก็ลึกลงมาจะเป็นชั้นฐานธรณีภาคนะคะ แอสเทโนสเฟียร์ ถัดมาจะเป็นชั้นมีโซสเฟียร์ แล้วก็แบ่งเป็น แล้วก็สุดท้ายเป็นแกนโลกนะคะ แกนโลกชั้นนอกก่อน แล้วก็เป็นแกนโลกชั้นใน นะ สรุปเป็นทั้งหมด 5 ชั้น โอเค ทีนี้เรารูปนี้ดูยังไงนะคะ รูปนี้นะลูก มันจะมีลักษณะเป็นกราฟนะ โดยที่แกน y เนี่ยเป็นความลึก เป็นความลึก ของโครงสร้างภายในโลกนะ ตั้งแต่ผิว ผิวอยู่ข้างบนสูงสุด สูงสุด โอเค สูงสุดดูละ เอ๊ะ <laughs> ก็คือตรงผิวโลกนะ ที่0กิโลเมตรนะ แล้วก็ลึกลงมาจนถึงแกนโลกข้างล่างนะ โอเคไหม แล้วก็แกนนอนนะ แกนนอนเนี่ยจะเป็นความเร็วนะของคลื่น หน่วยเป็นกิโลเมตรต่อวินาทีนะ เสร็จแล้วภาพนี้มันจะมีคลื่นนะอยู่2ชนิดนะ ก็คือคลื่นปฐมภูมิกับคลื่นทุติยภูมินะ มี2อันนะ โดยที่เดี๋ยวพี่ชี้ให้ดูก่อน คลื่นปฐมภูมิคืออันหลังนะลูก คลื่นนี้อันหลัง แล้วก็ คลื่นทุติยภูมิอันข้างหน้านะ ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าคลื่นปฐมภูมิมันเคลื่อนที่เร็วกว่าคลื่นทุติยภูมิ ดังนั้นมันก็อยู่ข้างหน้าเห็นไหม มาเร็วกว่า คลื่น ทุติก็เลยอยู่ข้างหลัง มันมาช้ากว่า ทีนี้เรามาดูนะ ถ้าดูจาก ลักษณะความเร็วของคลื่น ในตัวกลางนะคะ เราจะสามารถแบ่งโครงสร้างภายในโลกได้เป็นอย่างนี้ก็คือดูลักษณะของคลื่น โดยที่ช่วงแรกเนี่ยเราเห็นไหม ตั้งแต่ผิวโลกนะคะ แล้วก็ลึกลงมานะ ประมาณ 100 กิโลเมตรแรกเนี่ย ลักษณะของคลื่นก็คือ ความลึกเปลี่ยนไปแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง แต่ว่าความเร็วเป็นไง เพิ่มจาก0จนมาถึงโหเยอะมาก ประมาณ 5 กับ 6 กิโลเมตรต่อวินาทีเลยทีเดียว ก็คือ เป็นช่วงที่เปลี่ยนแปลงความเร็วค่อนข้างมากนะ จนมาถึงระยะหนึ่งก็คือประมาณที่น่าจะประมาณ100 กิโลเมตรแรกเนี่ย พอหลังจากนั้นไปปุ๊บ ลักษณะของคลื่นเปลี่ยนไป เห็นไหมลูก นี่เปลี่ยนไป อันนี้เป็นหยึกหยึกหยึกหยักหยักเห็นไหม ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลย ให้ส่วนที่ความเร็วของคลื่นเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วเนี่ย เป็นชั้นแรกเลยก็คือชั้นธรณีภาคด้านบนนะที่เป็นอย่างนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าชั้นธรณีภาคเนี่ยเป็นชั้นของหินแข็งนะ ซึ่งคลื่นเนี่ยจะเคลื่อนที่ผ่านได้เร็วกว่า ถ้าเราจำได้เนี่ยตอนที่เราเรียนเรื่องคลื่นเนี่ยเราจะรู้ว่าตัวกลาง3สถานะของแข็งของเหลวแก๊สคลื่นจะเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางที่เป็นของแข็งได้เร็วที่สุดถูกไหมแล้วก็ลองไปก็เป็นของเหลวแล้วก็เป็นแก๊สสุดท้ายนะดังนั้นอย่างเงี้ยถ้าเร็วมากขนาดนี้แสดงว่าองค์ประกอบเราก็ดูเทียบกับคลิปที่แล้วนะรู้ว่าแสดงว่าองค์ประกอบด้านบนเนี่ย น่าจะเป็นของแข็งใช่ไหมเป็นของแข็งที่ค่อนข้างแข็งเลยแหละเนาะ พอถัดจาก100กิโลเมตรแรกลงมานะคะ จนมาถึงเนี่ยประมาณ เท่าไหร่ มา700-700กิโล หลังจากนั้นนะลักษณะของคลื่นเนี่ยคือเปลี่ยนไปเลยคือจะเป็นลักษณะก็คือ เร็วบ้างช้าบ้างมีความเร็วที่มันเหมือนไม่ค่อยสม่ำเสมออะบางช่วงความเร็วก็ลดบางช่วงความเร็วก็เพิ่มบางช่วงเพิ่มเร็วบางช่วงเพิ่มช้าอะไรอย่างนี้ซึ่ง พอมาถึงช่วงที่หลังจาก700กว่าๆไป ประมาณ800คลื่นก็เปลี่ยนไปอีกรอบนึงเห็นไหมเปลี่ยนไปอีกรอบนึง เราก็เลยให้ช่วงที่2เนี่ยช่วงที่ความเร็วมันไม่สม่ำเสมอเนี่ยนะคะ เป็นอีกชั้นหนึ่งเลยเป็นชั้นที่2ก็คือชั้นฐานธรณีภาค ซึ่งถ้าจากการวิเคราะห์เทียบกับคลิปที่แล้วเนี่ยเราจะพบว่าที่ความเร็วคลื่นเป็นลักษณะนี้อาจจะเป็นเพราะว่าชั้นฐานธรณีภาคเนี่ยมันเป็นชั้นของแมกมาใช่ไหมลูกจำได้ไหมแล้วแมกมาเนี่ยมันคือของหนืดซึ่งมันอาจจะปนกันทั้งส่วนที่ หนืดมากหนืดน้อยนึกออกไหมลูกอาจจะมีของแข็งปนอยู่ด้วยทำให้เวลาคลื่นเดินทางผ่านเนี่ยมันก็อาจจะไปเจอส่วนที่ ความหนาแน่นมันค่อนข้างหลากหลายทำให้ความเร็วของคลื่นเนี่ยมีการแบบเพิ่มขึ้นลดลงอย่างแบบไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่เนาะแต่ว่าแนวโน้มก็คือเพิ่มขึ้นนะทีนี้แนวโน้มเพิ่มขึ้นเนี่ยบอกอะไรมันบอกอะไรเรา มันบอกเราว่าแสดงว่าพอยิ่งลึกลงไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะเริ่มแข็งขึ้นเรื่อยๆถูกไหมจนมาสู่เป็นชั้นที่3นะคะคือชั้นมีโซเฟีย ชั้นมีโซเฟียเนี่ยถ้าเราดูลักษณะของคลื่นแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าทั้งคลื่นทุติยภูมิและคลื่นปฐมภูมินะมีการเพิ่มขึ้นแบบช้าๆเห็นไหมค่อยๆเพิ่ม นะความลึกเยอะนะความลึกผ่านไปมากแต่ว่าความเร็วคลื่นเนี่ยจะเพิ่มค่อยๆเพิ่มแต่เพิ่มอย่างสม่ำเสมอ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยชั้นนี้เนี่ยเราก็อาจจะ ตั้งสมมติฐานได้ว่าน่าจะเป็นส่วนที่เป็นของแข็งเพราะความเร็วมันเพิ่มเนาะแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีเนื้อเดียวกันเป็นของแข็งที่มีเนื้อค่อนข้างสม่ำเสมอความหนาแน่นเฉลี่ย พอๆกันนะทำให้ลักษณะคลื่นออกมาเป็นแบบนี้นะทีนี้พอผ่านชั้นมีโซเฟียไปเนี่ยจะอยู่ที่ความลึกเกือบๆ 3,000 กิโลเมตรละ หลังจาก 3,000 กิโลเมตรคลื่นก็จะเปลี่ยนแปลงอีกทีนึงโดยที่คลื่นทุติยภูมิ หายไปเลย หายไปเลย แต่คลื่นปฐมภูมิยังเจออยู่แต่เจอในลักษณะที่ยังไง ความเร็วลดลงแบบ ตรงบริเวณรอยต่อเนี่ยความเร็วลดลงแบบอย่างเห็นได้ชัดเลย ลดลงไปเยอะมากเห็นไหมลูกเนี่ยลดลงมาปุ๊บแล้วถึงจะเป็นเส้นนี้ มันหมายความว่า อันดับแรกนะคลื่นทุติยภูมิหายไปหมายความว่าชั้นถัดมาที่เจอเนี่ยคือชั้นที่น่าจะมีสถานะไม่ใช่ของแข็งอะนะน่าจะเป็นของเหลวนะเราก็เลยอาจจัดไปเป็นโครงสร้างโลกภายในชั้นที่4เลยนะเราเรียกชั้นนี้ว่าแก่นโลกชั้นนอกเพราะว่านี่ไม่เจอ คลื่นทุติยภูมิแล้วส่วนคลื่นปฐมภูมิเนี่ยความเร็วลดลงไปอย่างมากเพราะอะไรเพราะตอนแรกเนี่ยในชั้นมีโซเฟียเนี่ยมันเคลื่อนที่ผ่านส่วนที่เป็นของแข็งความเร็วก็ต้องมากถูกไหมลูกพอมันเปลี่ยนสถานะมาเคลื่อนที่ผ่านของเหลวปุ๊บอย่างที่บอกเมื่อกี้มันจะช้ากว่าดังนั้นความเร็วมันลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยแต่ในชั้นเดียวกันเนี่ยในชั้นแก่นโลกชั้นนอกเดียวกันเนี่ยเราก็จะเห็นว่าความเร็วมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหมายความว่ายิ่งลึกลงไปในแก่นโลกชั้นนอกเนี่ยจากที่เป็นของเหลวเนี่ยมันจะค่อยๆแข็งขึ้นเรื่อยๆจนมาถึงจุดหนึ่งนะคะก็คือความลึกที่ประมาณ 5,000 กิโลเมตร นะที่ชั้นนี้เนี่ย คลื่นปฐมภูมิเนี่ยความเร็วมันจะเพิ่มกระตุกนิดนึงนะถ้าจะดูจากรูปเนี่ยเห็นไหมลูกกราฟเนี่ยเห็นไหม คือหมายความว่า น่าจะเป็นส่วนที่สถานะมีการเปลี่ยนละ โดยที่กระตุกในกระตุกขึ้นนะคือความเร็วเพิ่มขึ้นแบบปุ๊บ แบบเหมือนคล้ายๆฉับพลันดังนั้นเนี่ยแสดงว่าชั้นแก่นโลกชั้นในคือชั้นสุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นส่วนที่เป็นของแข็งละ แล้วพอลึกลงไปนะเราก็จะเห็นว่าคลื่นปฐมภูมิก็จะมีความเร็วค่อยๆเพิ่มขึ้นนะเพิ่มขึ้นแบบสม่ำเสมอ ส่วนทุติยภูมิเนี่ย จริงๆแล้วก็คือหายไปละตั้งแต่ตอนช่วงแก่นโลกชั้นนอกแต่ว่าในรูปนี้เนี่ยเราจะเห็นรูปนี้นะ มีกราฟนี้โผล่ขึ้นมา ทีนี้อธิบายเผื่อคนที่ สนใจว่าเอ๊ะแล้วมันโผล่มาได้ยังไงถ้ามันไม่สามารถผ่านแก่นโลกชั้นนอกมาได้แล้วทุติยภูมิในรูปเนี้ยโผล่ขึ้นมาในกราฟได้ยังไงนะคะอันนี้นี่เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันนะนักวิจัยโอ้ยระดับโลกเลยนะช่วยกันนะค้นหาคำตอบนะจนสุดท้ายนี้ได้คำตอบมาว่าจริงๆแล้วคลื่นทุติยภูมิที่โผล่มาในกราฟในรูปตรงเนี้ยมันไม่ใช่คลื่นทุติยภูมิที่เกิดจากคลื่นไหวสะเทือนที่เราวัดในตอนแรก งงไหมลูกแต่มันเกิดจากการที่คลื่นที่มันเคลื่อนที่ผ่านจากชั้นธรณีภาคผ่านมาเนี่ยฐานธรณีภาคผ่านมาเรื่อยๆเนี่ยมันเกิดการกระแทกคือคลื่นกระแทกกระแทกกระแทกมาเรื่อยๆทำให้เกิดเป็นคลื่นทุติยภูมิ อีกครั้งหนึ่งนะซึ่ง สรุปง่ายๆเลยมันไม่ใช่คลื่นที่เกิดจากแหล่งกำเนิดแรกที่เราศึกษามันเป็นคลื่นรบกวนเนาะดังนั้นเนี่ย ตอนที่วัด เราอาจจะได้กราฟเป็น ไอเนี่ยโผล่ออกมาด้วยมีทุติยภูมิอันนี้โผล่ออกมาด้วยแต่ว่าเป็นแค่ส่วนที่เป็นส่วนเกินเป็นส่วนรบกวนออกมาเท่านั้นเอง นะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราดูจากการแบ่งโครงสร้างโลกทั้งสองแบบแล้วเอามาพิจารณาประกอบกันเนี่ยมันก็จะไปทางเดียวกันเนาะเราจะสามารถแบ่งโครงสร้างภายในโลกเนี่ยได้เป็นชั้นย่อยๆอีกนะ สามารถดูได้ทั้งจาก องค์ประกอบทางเคมีนะแล้วก็ดูได้จากความเร็วของคลื่นด้วยนะแล้วก็ใช้ความรู้พวกนี้นะคะเอามา ถ่ายทอดนะให้พวกเรานะได้เรียนกันแล้วก็ได้ศึกษากันว่าจริงๆแล้วโลกของเราเนี่ยข้างในเนี่ยมันน่าจะเป็นยังไงนะมีลักษณะแบบไหนนะแล้วก็พวกเราเองนะคะก็ สามารถเอาความรู้พวกนี้นะคะไปต่อยอดได้เพราะจริงๆแล้วข้อมูลพวกนี้นะมันอาจจะเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลานะถ้ามีอะไรใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยข้อมูลก็อาจจะอัปเดตแล้วก็ใหม่ขึ้นเนาะโอเคนะคะก็ จบคลิปนี้นะคะแล้วก็จบบทแรกด้วยนะขอให้เรียนบทต่อไปอย่างมีความสุขนะคะคลิปนี้ไปก่อนบ๊ายบาย